ก็สวัสดีกันอีกแล้ววันนี้พบกับ TPT วันนี้ก็มาพบกับ TPT Minecraft นั่นเอง ก็จะมารีวิวห้อง อันนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นห้องของ TPT นั่นเอง ก็ไม่มีอะไรมากตกแต่งด้วย ต้นไม้กระถางดอกไม้แล้วก็ให้สวยงาม ตรงนี้ก็คือนาฬิกาก็เอาไว้ใส่ของทั่วไป ตรงนี้ก็ใส่ชุดเกราะ ตรงนี้ก็ใส่อาวุธ ส่วนที่เป็นสิ่งนี้ ก็คือห้องด้านข้างของเพื่อนที่เพื่อนสร้างเอง แล้วเราไปดูห้องด้านข้างของเพื่อนกันละกัน ก็เราก็ได้ทำรูปตีรูปภาพตกลงมา ก็ห้องนี้ก็มีลักษณะที่เจ้าของจะรวยมาก โอ้โห แล้วก็พรมเป็นธงชาติประเทศไทย แล้วก็ มีที่ เขาเรียกว่าอะไรแหละ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นทองตรงพื้นนะ แล้วก็จะมีกล่องก็ว่างเปล่า ไม่มีอะไร ก็มีตกแต่งด้วยหนังสือด้านข้าง แล้วก็จะมีตู้หนังสือตรงนี้ นี่ก็คือห้องนอนของเขา ก็จะมีลักษณะคับแคบหน่อย ตื่นขึ้นมาก็ อาจจะ เกิดอะไรขึ้นก็ได้ ก็สิ่งที่เห็นนี้ก็เป็น Minecraft ที่เราสร้างอีกแมปหนึ่งนะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องรับประทานอาหาร ก็จะมี นี่ก็จะมีทาน ก็พวกอาหารที่จะทำนี่ก็คือ เตาอบเรียกง่ายๆกันละกัน ก็จะมีโต๊ะคราฟตรงนี้ แล้วก็จะมีที่นั่งรับประทานอาหารนะ ก็ห้องตรงนี้ที่ปิดประตูไว้ก็คือ ห้องน้ำนั่นเอง ห้องน้ำที่ทำกล่องไว้นี้เพราะว่าเอาไว้ถอดเสื้อผ้าแล้วใส่ชุดลงไปแล้วก็วิ่งเข้ามาอาบน้ำอย่างนี้นะ แบบนี้ก็คือ เราจะสร้างเป็น ฐานทัพที่ไม่มีให้ใครรู้ เดี๋ยว ก็ห้องด้านข้างตรงนี้ ก็คือ ประตูนรกนั่นเองเดี๋ยวใน part หน้าเรา จะเข้าไป นรกกันอีกดู ไม่ใช่ว่าคนทำบาปไปนรกได้ แต่แม่ครับทำดีทำบาปก็ได้ไปกันหมดแหละ ถ้าทำได้นะ ก็ ด้านบนก็จะเป็นงี้ ก็ที่ทราบไว้แล้วนะตอนนั้น ก็ มันเป็นฐานทัพ เราไม่อยากให้ใครรู้ก็ นี่ก็จะเป็นด้านรอบ เดี๋ยวจะให้ดูด้านบนนะ ว่าด้านบนมันจะมีอะไร เดี๋ยว ถ้าใครอยากรู้ว่าด้านบนมันเป็นอย่างไรก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนของคุณดู และเราก็จะออกไปดูด้านนอกกัน วันนี้เรา TPT ก็ขอลากันไปก่อน บ๊ายบาย